สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้นะคะมื้อนี้ค่ะเกออกมาสัมภาษณ์ลูกค้าคูโบต้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาทุกท่านนะคะ ไปเบิ่งนะคะว่าลูกค้าคูโบต้านะคะ ที่เพิ่นออกรถจากร้านเฮาไปนี่ตั้งแต่ใส่งานนะคะ มีความประทับใจจังใดนะคะมื้อนี้ค่ะมาในคอนเซปต์ที่เดินออกมาถ่ายนะคะ คนเดียวเลยนะคะ จะเป็นยังไงเราไปดูพร้อม ๆ กันเลย ไปเลยดีกว่าค่ะ
คือสมยศบุตรที่สวยครับ เห็นคนใส่หลายก็เพิ่นก็ว่าใส่ดีแหละครับเลยอยากได้มาใส่ก็คนในบ้านก็ใส่กันไปหมดทุกเฮียนนะครับของตัวดีอยู่ครับอ่าก็สี่สิบก็ไรครับอ้อยมีมันมีข้าวที่เป็นมันหลายกว่าหมู่มันที่อยู่ยี่สิบห้าไร่ครับแล้วได้ ปีนี้ก็ไข่แน่อยู่ครับปีนี้ ราคาก็ดี มันก็ งามอยู่ ว่าได้สมควรอยู่ครับปีนี้เอาไปใส่งานก็สะดวกดีแบบว่ามันประหยัดน้ำมันอีกกระตุ้นค่าใส่จ่ายเฮาลงไปครับก็เลยคิดได้ก็เลยไปมีเงินก็เลยไปเอามาซะแล้วก็ พอได้ใส่ส่วนตัวเจ้าของ คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราครอบครัวเดียวกันเยี่ยม